อร่อยกว่าหมู อร่อยกว่าหมูธรรมดา อร่อยกว่าอร่อยกว่า สวัสดีครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มากินร้านที่ขึ้นชื่อเลยว่ากำลังมาแรง เป็นร้านที่มีศิลปินคนหนึ่งมา แล้วคนเข้ามาเต็มเลยเพราะอร่อยมาก เมื่อกี้ผมขับผ่านหน้าร้านนะผมพูดเลยว่าคนก็มาเยอะแล้วนะเขาเปิดบ่าย 3ถึง3 ทุ่มคนเริ่มเยอะแล้ว ผมเลยว่าโอเคปะถ้างั้นเราเข้าไปลองกินดีกว่าไหนๆอ่ะเขาพูดว่ามันเด็ดใช่ไหมผมก็จะเข้าไปกินเลย ผมเนี่ยสายหมูกระทะอยู่แล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างในว่าหมูกระทะเจ้าเนี้ยอร่อยแค่ไหนไป ตอนนี้เรากำลังขึ้นนะครับ นี่เรามาถึงชั้นของเราแล้วไป เราไปกินกันดีกว่า เมื่อกี้เราขึ้นมาจากข้างล่างที่นี่มี4ชั้น เราได้ชั้น3แสดงว่า1 2เต็มหมดแล้ว เมื่อกี้ผมมาจากข้างหน้า ผมพูดเลยว่าข้างหน้านี่คือแบบคนนั่งเยอะแล้วอะ แล้วบรรยากาศดีมาก แต่พอดีว่ารถเยอะมันเลยอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมเลยเลือกที่จะเข้ามานั่งข้างในแทน อันนี้ผมได้เมนูมาแล้ว เนี่ยเมนูเป็นแบบนี้ ผมก็เลยว่าผมเอาเป็นหมูก่อน รอบนี้ผมจะเปิดที่หมูล้วนแล้วผมสั่งของเพิ่มนิดๆหน่อยๆ ตอนที่เริ่มเปิดมาเขาอาจจะมีนี่มาให้ น้ำจิ้มแล้วก็อันนี้ เรามาแล้วของที่เราสั่งไปเมื่อกี้เนี่ยหมู อันนี้เซตละ300จะได้หมูล้วน มันจะไม่มีพวกแบบสามชั้นหรืออะไรนะมันจะเป็นหมูล้วน แล้วเนี่ยผมสั่งมาเพิ่ม อันนี้จานละ25 บาท อันนี้ได้มากับเซตตอนแรกเนี่ยผมสั่งเพิ่มจานละ25แล้วเนี่ยหมูล้วน แล้วเนี่ยน้ำเรากำลังเดือด ได้เวลาที่เราจะ กินละ
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะ
ชวิงเป็นไง น่ากินไหม วันนี้จริงๆเรามาตามรอยลิซ่านะ อันนี้ก็คือร้านพลาญชัยนะฮะ ร้านที่กำลังเป็นที่โด่งดังตอนนี้ก็คือลิซ่าเพิ่งจะมากินเลย ผมก็เลยว่าผมมาลองวันนี้ดูดิมันอร่อยไหมนี่ อันนี้คือเท่าที่ผมเอาลง เนื้อหมูนี่คือชิ้นใหญ่มาก แล้วเนี่ยผมสั่งเพิ่มมา นี่คือน้ำจิ้ม ลักษณะประมาณนี้ อันนี้คือน้ำจิ้มเขา ส่วนมันจะอร่อยแค่ไหนอ่ะ เดี๋ยวผมรอให้หมูสุกแป๊บนึง <laughs> หมูผมยังไม่สุกเลย แล้วถ้าหมูผมสุกแล้วอ่ะผมจะลองชิมดูว่าอร่อยไหม เท่าที่ผมดูตอนนี้ก็อร่อยนะ กลิ่นหอมดี ร้านก็ดีด้วย ร้านก็คือแบบเป็นร้านเป็นตึกใหญ่เลย มีทั้งหมด4ชั้นเลย มีแบบ โหสะอาดสะอ้านอ่ะ คือแบบน่ากินอ่ะ อุ้ยรอไม่ไหวแล้วอยากกิน <laughs> ผมอดข้าวทั้งวันเลยนะ ตั้งแต่เช้าเนี่ยผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ เพราะผมตื่นเที่ยง ตอนนี้บ่าย 3เนี่ยข้าวมื้อแรกของวันพอดีเลย มาจัดหนักอันนี้เลย First step เราจะมาชิมน้ำจิ้มก่อน เป็นรสเป็นน้ำจิ้มออกแนวเปรี้ยวๆ คล้ายๆกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรซอสซีฟู้ดแต่ไม่เชิงซีฟู้ดอ่ะ จะเป็นแบบ เปรี้ยวอ่อนๆ ก็อร่อยดี อร่อยดี เดี๋ยวลองชิมพร้อมหมู อันนี้คือเมื่อกี้น้ำจิ้มไม่เฉยไม่มีหมูนะ แต่เดี๋ยวชิมพร้อมหมูดู เหมือนหมูก็จะสุกแล้วนะ อร่อยอร่อย หัว พอ อืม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  อร่อยเลยพูดเลยว่าใช้ได้ มันจะเป็นหมูออกแนวเหมือนหมูมะนาวอ่ะหมูเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย ไม่ได้เสียนะไม่ใช่หมูเปรี้ยวหมูเสียนะ หมูรสชาติเปรี้ยว แนะนำเลยให้มานะมาแล้วกินอร่อย นี่เดี๋ยวเอาคำใหญ่ๆกินกับผักเยอะๆนี่ นี่ ต้องคำใหญ่ๆน้ำจิ้มแน่นๆ นี่ ร้อนปากแน่เลย อืม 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 พี่ครับ อันนี้พี่มีหมูสามชั้นไหมครับ ขอหมูสามชั้นล้วนได้ไหมฮะอ๋อ ขอล้วนเป็นเอาเป็นจานใหญ่อีกจานหนึ่งครับผมเดี๋ยวเรารอของที่เราสั่งเพิ่มก่อน เพราะเนี่ย เป็นหมูเป็นเนื้อหมูแต่ผมอยากกินหมูสามชั้นเดี๋ยวเรามารอดูหมูสามชั้น แรได้มาแล้วเนี่ยแหละสามชั้นที่ผมบอกว่าผมอยากกินนี่มันเป็นแบบมีเขาเรียกว่าพริกไทยเนี่ยเม็ดพริกไทย เดี๋ยวเราจะกินดู ว่าผมว่าน่าอร่อยอร่อยแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเรียงสวยๆกันก่อน นี่เอาเท่านี้ก่อนเต็มแล้ว โอ้ดูดิเห็ดหูหนู นี่ ชิมชิมชิมต้องชิม แต่เราจะไปกินหมูสามชั้นกัน หมูเนี่ยอร่อยแล้ว แต่ต่อไปผมอยากลองหมูสามชั้นดูว่าหมูสามชั้นอร่อยหรือเปล่า เพราะเนี่ยมันก็ออกเป็นแนวเปรี้ยวๆ ซึ่งน้ำจิ้มเปรี้ยวนะไม่ใช่หมูเปรี้ยว อร่อย เดี๋ยวเรามาเพิ่มหมูสามชั้นเข้าไปอีกนิดนึง ให้มันได้ความเต็ม ให้มันได้ความอิ่มกว่านี้หน่อย นี่ เพราะว่าหมูสามชั้นแล้วน่ากินกว่าเดิมอีกอะ
ก่อนนะเดี๋ยวเขาจะถ่ายเอง เถอะเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆ
Nice. อย่าบอกให้ใครรู้นะครับ เดี๋ยวหลบก่อนหลบหลบ วันนี้ผมจริงๆแล้วจุดมุ่งหมายที่ผมมาเนี่ย ก็คือจริงๆแล้วผมแอบมาตามรอยลิซ่านะครับ ห้ามบอกให้ใครรู้นะ อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด ผมว่าบรรยากาศเขาดีนะครับ มีห้องแอร์ให้เราอยู่ เท่าที่ผมกินไปเมื่อกี้ผมกินไป ได้พอสมควรแล้วแหละ ผมกินทั้งหมูทั้งหมูสามชั้นผมว่าอร่อย น้ำจิ้มอร่อยนะ ออกแนวเปรี้ยวๆนิดนึงโอ้โหมัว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  <laughs> มัวมัวเฮ้ยผมกินผมว่าหมูสามชั้นเขาอร่อยนะ คือที่ผมสั่งไปเมื่อกี้ ผมสั่งเป็นตัวนี้ นี่ เป็นหมูล้วนก็ได้เนื้อหมูมาแล้วผมก็สั่ง ของเพิ่มจากเนี้ยอีกนิดหน่อยก็มีพวกหมูสามชั้นพวกอะไรอย่างเงี้ย ออกจากเตาเลยนี่ตามชั้นนี่ให้ดูน่ากินบอ โคตรเด็ดพูดเลย เดี๋ยวเราลงน้ำจิ้ม นี่จิ้ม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  แล้วเข้าปากกันเนี่ย อร่อยกว่าหมู อร่อยกว่าหมูธรรมดา อร่อยกว่าอร่อยกว่า เอาอีกชิ้นเราลองอีกชิ้นดู จิ้มน้ำจิ้มเยอะๆเอาให้ฉ่ำเลยฉ่ำจนหยดครับผมนี่ฉ่ำจนหยดแล้วเนี่ย น้ำหยดเลยดูดิ นี่ฉ่ำมาก อร่อย พูดเลยอร่อยมากอร่อยจริงๆไม่ได้เสแสร้งไม่ได้ตอแหลเลยอร่อยจริงๆแต่เราลงน้ำจิ้มดีกว่าเอาฉ่ำๆเลยน้ำจิ้มเนี่ยนี่เอาให้มิดเนี่ยเขาเรียกว่า dip จิ้มปกติมีแต่ deep fry ใช่ไหม dip จิ้มเลยเนี่ย เมื่อกินหมูสามชั้นแล้ว ผักก็ต้องตาม เหมือนที่เขาบอกอ่ะ อันนี้มันแสบอีหลีเนี่ยนะ คันกินหมูสามชั้นเนี่ยต้องมากินอันนี้ได้เนี่ยคันเจ้าบ่มาเนี่ยบ่มาบ่ถึงได้เนี่ยผมบ่แปลกใจเลยที่ลิซ่ามาเนี่ยมันแสบอีหลีเด้เพิ่นมา 2-3 เที่ยแล้วเนี่ยนี่บ้าเจ้าต้องมาเด้บ่มาเนี่ยเสียเที่ยวถิ่มเด้เนี่ย ไปกันนะครับไปให้หมดเลย ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตผมนะครับผมเคยห่อเนื้อย่างกลับบ้าน ไปกินแล้วกินไม่หมดแล้วเหลือแบบอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นอ่ะผมเล่นฟิตเนสพอดีผมก็เลยมีเขาเรียกว่าอะไรเป็น Tupperware เปิดปั๊บยัดเลย <laughs> เทลงไปอัดอย่างแน่นอ่ะในนั้นอ่ะรวมประมาณโลนึง คือกินแบบเหลือเป็นโลอ่ะแล้วเอากลับบ้านสรุปคนที่ได้กินคือใครลูกน้องที่บ้านลูกน้องที่บ้านปั๊บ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 นี่ลูกน้องที่บ้านกินโคตรอิ่มครับพูดเลยวันนั้นนะคือแบบเป็นข้าวเย็นที่มีความสุขที่สุดของพวกมันและเนื้อย่าง เหลือแค่นิดเดียวเนี่ยแบบพอแล้วไม่ไหวแล้ว ก็ฝากกด subscribe กดแชร์และ like แล้วเจอกันคลิปต่อไปว่าผมจะไปกินอะไรผมเดาว่าน่าจะเป็นหมูกระทะนั่นแหละ <laughs> ไปบ๊ายบาย